สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนจ้าเมื่อนี้มาพ้อกับพี่แหลมมี ESan review จ้าบ่ได้พบพ้อโดนเนาะพี่น้องเนาะจ้าคิดฮอดคิดถึงบ่จ้า เอามื้อนี้เลี้ยงควายเดอะซีรีส์ที่พาไปพ้อกันกับไอ้อ้วนควายดอนจ้ะพี่น้อง พี่น้องหลายท่านก็ทักทายกันเข้ามาเนาะจ้าเนาะโอ้ยจะแม่นหลายสายหลายความคิดฮอด ทาง ทีมงาน ESan review เฮาก็ดีใจจ้ะพี่น้องที่พี่น้องยังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่ มื้อนี้เฮาสิพามาอยู่ไส เฮาสิพามาอยู่ทงนาของอ้วนควายดอนจ้ะพี่น้อง อย่างแล้วเพราะว่าอันรถกำลังสิมา <laughs> มื้อนี้โอ้ยรถแมคโครพุ่นน่ะเพิ่นมาจกดิน
บ่เกือบเสีย
ฮะ
เกือบเนี้ย
เกือบเฮียเอ๋อ เกือบตากล้องเฮียบ่เนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
ไอ้อ้วนแล้ว กำลังแก่ควายไปพุ่นน่ะเพราะว่าเจ้าเฮ็ดหยัง <laughs>
เดี๋ยว
เอา คือว่าอยากได้ดินไปใส่อันนั้นทะเนาะบาทเนี่ย พุ่นน่ะเราไปนั่งถ่าเฮาอยู่พูน ปาติโต รถไผเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวว่างๆเฮาจังค่อยไปถามเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเอารถจังใดแบบใดพอดีพี่แหลมกับพ่อวัดบ้าน อยากอันเฮ็ดอัน บ้านสวน อยู่อันพูน เอาไว้ถ้า ชมทุ่งยามอัน เลิกการเลิกงานหรือว่า ยามแบบว่าเฮาอยากไปพักผ่อนหย่อนใจเฮาก็ ไปอยู่บ้านสวนสินะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ มาตามหาชายอันรูปรอของเฮาก่อน รู้สึกว่าพี่น้องป้องไปทักทายกันเข้ามาหลาย อ๋อพี่น้องจ๋าพี่น้องอัน อ้ายซ้ายยาพี่ที่เพิ่นทักเข้ามาเนาะเพิ่นทักเข้ามาทางรายการว่าอยากให้พี่แหลมไปถ่ายคลิป ประกวดควายงามอยู่เมืองหนองบัวลำพูวังหัน บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยยากยากหลาย ช่วงนี้พี่แหลมแล้ว ปรับเปลี่ยนงานเนาะอัน ควบหลายตำแหน่งก็เลย <laughs> บ่ได้ไปก็เลยยากหลาย เอาไว้โอกาสหน้านะพี่น้องเด้อยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อจ้า โอ้ <laughs> พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปจังไหนเนาะไปจังไหนมาจังไหนเนาะ
โอ้ยเมื่อไรพบพ่อกันโดน
โอ้ยพูดแล้วเป็นปีพูดเลยวุ เตือนครับเตือนตามอัธยาศัย
เป็นปีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อกันกับ
ครับผม
ซ้ายหนุ่มมันรูปล้อ
<laughs>
เอานั่งข้างๆน้องซ้ายนี่แหละว่าบ่หอยเสื้อหลีไปเป็นตะบาดก้นเถอะ
บ่มีหยังบ่มีหยังไว้กินเบิดแล้ว
<laughs> อ๋อก็ได้หม่องบรรยากาศดีแท้อ้วน
ครับผม
ปะโถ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 
บ่พ้อกันโดนกับบ่มีอันใดเปลี่ยนแปลงดอก
เออ
คือเก่า อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยครับผมคือทอดคือกันนั่นแหละ
มื้อนี้วันระว่าง มื้อนี้ได้ยินว่าเราว่างก็เลยทักทายแชทโทรมาหาเรา
ไปแต่งหญ้าแต่งปุ๋ยหัวก็เลี้ยวว่านั่นหั่น
อยู่ไส
อยู่นี่
เตี้ย
กับอยู่พุ่นนะครับใต้หนองพุ่นน่ะ
เฮ็ดหยัง
เอาน้ำใส่หญ้าแล้วก็เอาปุ๋ยใส่
โอ้
ใส่แต่โดนละหลันหนึ่งบ่ใหญ่หญ้ามันหนาว
โอ้
หญ้าก็บ่เจริญเติบโต
เออ
โอ้ยนั่นจังไดเนาะบัดนี้ซั่นดอก อากาศหนาวนี่บ่แนวดีเด้อบ่ได้อะปุ๋ยลีเลียโอ้ย
ใส่ปุ๋ยลีเลีย
ปุ๋ยลีเลียก็บ่กินให้
เออ
หญ้าน่ะ น่ะเอ้ยอย่าไปนะ
มีจักโตแล้วควายน่ะเดี๋ยวเนี้
ควายสิครับผม
แม่น
ว่าอยากพากขายควาย10 ตัว
เตี้ย ป้าที่โท
ขายควาย10 ตัวผมไม่ได้คือรถไปเลย
ป้าที่โทเช่าเหมาลำเลยเตี้ย
ครับ
โตใดเนี่ยไปน่ะ
โอ้ยอีไหนอีตู้ก็ไปแล้ว
เออ
อีตู้ก็ไปแล้วอีเฒ่าเขาเล็ก็ไปแล้ว
เออ
อีเตี้ยอีเตาไปหมดแล้ว
โอ้ยพร้อมคณะลูกเต้าบ่
อีแตงอีเตาไปหมดหมด หวีนั่นไปหมดแล้ว
นางแตงยางงามๆก็ไป
ไปแล้วครับ
นางนั่นไปบ่นางงามแม่นางหยังเหรอ
นั่นไง
อีนางปุ๋ยเตะยังหยังก็
นางปุ๋ยยังอยู่นี่นางปุ๋ยอ่ะ
เตี้ย
นางปุ๋ยอ่ะ กับนางโจ้เนี่ยยังอยู่นี่
มีตัวใดสิคลอดลูกเนี่ยบ่มีบ่
นางปุ๋ยแล้วครับเราใกล้แล้ว
นางปุ๋ยก็จะคลอดลูกแล้วพูนพระวัดเห็นบ่พุ่น
พระเอกมาเสริงให้ย่างดี
พระเอกทั้งใด
สรพงษ์
สรพงษ์ชาตรี
บ้านนาชุมแสง
<laughs> พอควายเราซื้อหยัง
ลูกชายสรพงษ์
โอ้ลูกชายสรพงษ์เป็นลูกของหยังอ่ะควายเรา
เป็นลูกของเบิ้มพันล้าน
โอ้
คือว่าสุดรอ
จ้ะ
พระนางเพิ่นว่า
เดี๋ยวนี้เรายังมีคือเก่าบ่
มี
พอควายน่ะ
สุดรอห้ามจังได๋สิ้นบ่พอหีบ
<laughs>
พอควายเรายังคือเก่าแล้วมีสองตัวมันตัว
เตี้ย
ตัวนึงมันเป็นหมูล่าผมเลยบ่ทับผมยันควายผมนา
พอควายพอเสืองเรามีสองตัว
พอควายเสืองมันมีสองตัวสรพงษ์
แล้วเอาราคาจังได
ตัวละ1,200
ตัวละ1,200
ครับ
โอ้ต่อเทื่อน่ะ
ต่อเทื่อ
รับประกัน3 เทื่อบ่
3 เทื่อละ1,200นี่ก็สอ
เออ
อีนั่นก็สอโจ้น่ะ
เออ
ส
รุปแล้วเจ้ามีควายเล็กควายน้อยควายจากตัวน้ำมันเนี่ย
มีควาย15 ตัวครับเนี่ย
เหลือ15 ตัว
มี15 ตัว
แบ่งไปแล้ว10 ตัว
ควาย25 ตัวแต่แกเหลือ15 ตัว
โอ้เป็นไดอันราคามันเป็นยังไงเนี่ย
ฮะ
ราคาเป็นยังไงเนี่ย
ราคาควายสองนี่วะติ
เนี่ย
โอ้ก็ทำใจเลยเนาะคันผู้ใดสิซื้อมาเลี้ยงก็เป็นตาซื้ออยู่
เป็นตาซื้อคันผู้ใดสิขายได้บ่เนี่ย
ผู้ใดขายก็เป็นตาขายอยู่
<laughs> แต่เราต้องยอมรับมันว่า
แต่คันผู้ซื้อก็สิผู้เขาเจ้าซื้อเลี้ยงไม่ก็สิขาดทุนล่ะ
เออ
ผมก็บ่ขาดแล้วผมเลี้ยงมาจะดึกดำบรรพ์เนาะ
เออ
มีแต่ควายอันลูกคอก
เออ
มันเป็นควายใหม่มาผมก็ขายควายลูกคอกผมไปซื้อขายควายซื้อควาย
เออ
มันก็เลยเป็นควายลูกคอก
บักอันนั้นยังบ่
บักไหน
บักลูกซ้ายข่อยนั่นน่ะ บักหูเปียกตาเปียกน่ะ บักลูกเบิ้ม
ตาเปียก
บักตาเปียกตาจื้นน่ะ
ลูกเบิ้ม ขายแล้วครับผมขายแล้ว
เตี้ย อืม
ตาเปียกก็ขายแล้วไงมันสีเสืองซุ้มนี่
เออ
ลูกค้าจิตโทรมาว่าคือว่าเห็นคนไปไทยอ้วนจะเกีย เพิ่นยากครับผมเพิ่นดอกเพิ่นยากคุณยายบ่สบาย
อันยาก อั นนี้ข่อยก็ได้หนีปลาแม่ข่อยมาเด้ข่อยเอาเรากินข้าวกินน้ำแล้วข่อยกับแม่เจ้าอยู่นี่เด้อข่อยไปหา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนข่อยก็เอาเรานอนไว้หั่นล่ะแล้วลุกไปไสบ่ได้เรานอนติดเตียงเนาะมื้อนี้ลูกชายข่อยก็ไปโพดมาน้ำน้าอุ้ยม่วนหลายเพิ่นม่วนหลายเพิ่นส่งรูปมาให้ข่อยเบิ่ง
เข้าใจอยู่ พอแห้งแล้ว
ไปแข่งกลองยาวอยู่สารคามวาปีปทุม
เรียกทางได้ถือ
เออ
มีเพี้ยน ติดเพี้ยนมีเพี้ยน
ม่วน ได้
เพี้ยนก็มักคือกัน
ได้หน้ามากหน้าอ้วนนี่ฝึกให้นางอุ้ยนี่เป็นกำลังใจให้จะเป็นเพิ่นดีหลายเดี๋ยวนี้ถูกใจหลาย
ว่า
มาก
ที่ให้แม่ยายสำลีผูกเสี่ยวให้มาหาอยู่
ดิ
มาหาบัดเกิดก่อนโอ้เราบัดเกิดก่อนมาหา
เออ บ่เป็นหยังได้แต่เที่ยวข่อยก็เกิดก่อนข่อยอือ แม่ข่อยว่าว่าเขาอยากเห็นลูกหลานชายซั่นเนาะซั่นว่าตีกลองพะนะ
ว่าแม่ยาย สามเรา ยังหูอันนั้นจากอันนั้นอันนี้อยู่
เออ
ผูกแขนให้มันสองอันนี่แน่มันหักกันกันเลยวางสิ
เออ เอามานี่เจ้าบ่ได้ไปนำหมู่
ไปบ่ได้ครับ
อืม
ถ้านอนคืนนี่ผมจะไปบ่ได้เป็นเด็ดขาดเด็ดขาดเลยว่าทำไม
เออ เอา
ไปบ่ได้
เฮาบ่ได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟัง อันเดี๋ยวนี้น้องอุ้ยไอ้อ้วน แล้วก็ลูกเล็กเด็กแดงพวกไอ้ ศิลาเตี่ยเห็นไอ้ศิลาไปฝึกกลองอยู่เนาะ
ครับ ไอเปอร์
ไอ้เปอร์ไอ้ชอปเปอร์แล้วก็น้องบาสลูกซ้ายข่อยนี่ล่ะพากันไปเป็นกลองยาวพี่น้อง
ซัปเปอร์ ครับตีกองเหงา
ไปเบิ่งไปเสียหรือว่าอันอยากได้ไป แห่ขบวนนาคแห่หยังได้เบิ
ได้เบิดครับ
ด คณะเอียงก่อยอ้วน
ขวดใจผู้เลี้ยงสมไหมครับ
ขวัญใจภูเวียงโฉมใหม่พี่น้องเออติดต่อมาเด้อ
ครับ
ติดต่อทั้งนั้นพี่อุ้ยก็ได้
ติดต่อทางพี่น้องอุ้ยเหรอครับผมเรามีเพจ
อืม อืม
ติดต่อทางพี่อุ้ยก็ได้ครับผม
เรื่องความม่วนนี่วัดเท่านั้นแม่นบ่
ครับรับประกันข้อมูล
โดยเฉพาะไอ้อ้วนนี่ม่วนหลาย ถ้าหมู่เจ้าอยากเห็นไอ้อ้วนตอนเปลี่ยนเนาะหมู่เจ้าติดต่อมาได้พี่น้องทั้งคณะกองยาว
ครับ เอา
ฮะ
ไปว่างหันพักดีชุมพล
ไปเห็นไผ
ไปเห็นคุณตาแล้วเราเป็น อย่าง FC อ่ะ
เตี้ย
โอ้ดีใจหลายคุณตาคุณตา
อืม
ขอบคุณหลายๆครับเขาน้ำซ้ำปลากระแส
เอ
บแซ่บ
อเนาะ
ให้การบริหารดี
ข่อยอยากไปถ่ายหมู่เจ้าแต่ว่า
ครับบ้านโนนม่วงพักดีชุมพลเนี่ย
เตี้ยแต่ว่าหยังว่าเตี้ยคันลูกชายข่อยไปตีกลองข่อยก็บ่ได้ไปเพราะว่าข่อยต้องเบิ่งแม่ข่อยเนาะมันต้อง
ก็อยากจะบอกเจ้าว่า
อืม
ลูกชายเจ้ามีความสุขใหญ่
มัน happy แม่นบ่
โอ้ยสุดยอด
มัน คนว่ามันม่วนพะนะคนหลายแฮง
ยามเมื่อคืน
อืม
ก็มีผู้คุย
เออ
คุยกับว่าได้คุยคนเดียว
เออ
เด้
หลาย
มักกลุ่มใหญ่หรือกลุ่มน้อย
เออ
คันคุยกลุ่มใหญ่มันเสียงกันนี่มาหลวดสวดซาดฟังกันยาก
เออ
แยกออกมาอีกกลุ่มละ3ละ4ก็คุยกัน
เออ เออ
ม่วนสมัยใหม่นี่
เออ
โซเชียล เปลี่ยนเจ๊งแล้วเดี๋ยวนี้ชุมสายน้ำมูเป็นแล้ว
อันพ่อทัดติ
ตาทัด
พ่อทัดเพิ่นว่าเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่พ่อทัด เออเว้าม่วนซั่นว่าเอ้ารถมันติดลมตอนนั้นแหม โอ้ข้อย โอ้ได้หลายเด้อเนาะ ได้หลายอยู่
เอาอันดิน
ข้อยก็อยากได้อยู่ไอ้อ้วนข้อยอยากไปใส่ไว้อันนาข้อยเฮ็ดทางเข้านา
เอา อยากได้ก็เว้าทีละ
ของไผบ่เนี่ย
ของพ่อนายาอันนี้มันรถผู้ใดผู้เนี่ย
มันรถของพญายจวบบ่ปั้นหัวฝายบ่
จักบ่ฮู้ฝ่ายหยังคือกันผมก็ได้
ถ้าข้อยสิย่างไปถามอยู่จบคลิปแล้วนี่ล่ะข้อยสิไปปลูกอาสมอยู่อั่นสวนนาข้อยพุ่นน่ะข้อยสิเอาดินไปใส่แล้วข้อยสิไปปลูกอาสมน้อยให้พญาวัฒน์
ยังว่าท่านได้ย่างไปหาเขา ก็จังว่า
<laughs>
เลี้ยงควายมันเป็นไดเมื่อหน้าคันเลี้ยงควายมันก็บ่ได้ไปไสดีบาดลูก
เออ
มันบ่ได้ไปไส
เลี้ยงม่อนกันไว้ทิ่มไว้หั่นนั่นน่ะมันตายม่อนนั่นน่ะ
เลี้ยงม่อนว่าม่อนบ่งามเอาถิ่มแล้วหน้าว่าซั่น
<laughs>
เอาก็เอาถิ่มซั่นดอกว่า
เออ
มันบ่งาม
เออมันบ่มีเวลาไปปรนนิบัติมัน
อันแนวเพิ่นมัก ก็บ่อืด ก็มาเอาบ้านหน้า
เออ
คันมันนั่นก็มาเอาบ้านหน้าอย่าไปซื้อเขา
เออ
มันแพง
แพงอยู่เด้บักหมาก20 บาทได้ห้าหน่วย
เอาบ้านหน้าเอาไป
อืม
ทั้งเที่ยวยำเป็นหมู่อยู่ดอกคันปวดมือเลยปวดเจียวก็ยำเป็นหมู่อยู่
เออ
ก็มีมาหาก็ยำเป็นหมู่กัน
เออ
อยู่นำกันน่ะแล้วมีความสุข
<laughs> แรกๆไปตีบ่เป็นเด้
ดีว่าเป็นแล้วหัดให้แล้ว
อัน บ่อยากไปเด้แรกๆนั่น
หัดให้มีความตั้งใจ
อันก็เลยบอกน้าอุ้ยว่าเอิ้นเรามาให้นำแหน่เด้อฝากหลานนำแหน่ซั่นดอกว่านะ น้าอุ้ยก็ว่ามามามา
หัวหน้าว่า ทหารบ้าน
เออ
เล่นลีลาคือจังเราสิร้อยขึ้นนี่แหละท่านว่า
เออ
อันนั้นเราไว้หลายนะ
เออ
เวลาเราเล่นลีลานะ
เออ
เดี๋ยวนี้ยังตีฉาบพอท่านเปลี่ยน
เออ
เดี๋ยวน่าจะพาตีท่านบอกว่า
สอนเราเนี่ย บัดนี้ไปเบิ่งคลิปเรา แม่หยังเราไลฟ์สดเห็นไอ้ศิลาเอ้า มาคือไอ้ศิลาแท้ว่าน้อยๆเลี้ยงควายแท้วะ
อยู่รถไอ้ที่ร้านเป็นคนอยู่รถ
เออเอาไปฝึกหลานเอาดีเด้อล่ะเนาะ
เป็นคนอยู่รถ
ลูกหลานเราก็ได้ไปเป็นอัน
ห่างไกลยาเสพติด
เออดีๆๆๆ เอาไปเอามาอันกลุ่มรีวิวESan review ก็ได้สิได้ไปเป็นกองเหย้าทั้งเบิด
ได้ไปเป็นกองเงา
เออ
ใกล้สิเบิดแล้ว
ใกล้สิเบิดทุกคนแล้ว ยัง
คันอยู่ใกล้ๆผมก็บ่ได้ขาดแล้วผมก็ได้ไปแล้วนี่ไปก็ให้ลูกให้เต้าไป
เออ บ่เป็นหยัง
เล่นลีลาบ่ได้คือเขาหรอกเบิดสภาพ
เออ <laughs>
ดีดพินก็ดีดได้ซัวซัววางซัวเขาดีดพินก็ได้ดีดอยู่
เออ
ก็ไปดีดน้ำเขาแต่พินเขามันเป็นพินสมัยใหม่ดีดดีตัว
อืม อันนั้นก็ไปที่หลังหมู่ไอ้นนท์น่ะ
ไอ้นนท์ก็เก่ง
อืม
เก่งวัตถุแนวพวกนั้นก็ได้
เออ
รูปล้อกับรูปล้อ สูงบุ้ยวันพี่ไอ้วะ
เออ
รูปรอ
เอาพี่น้องคันหมู่เจ้าอยากเห็นไอ้อ้วนตัวเป็นๆหมู่เจ้าก็ติดต่อมาเด้อคณะกองยาว อีหยังเกาะ
ขวัญใจภูเวียงโฉมใหม่
ขวัญใจภูเวียงโฉมใหม่ อันหัวหน้าคณะนั่นก็เป็นบ่าวอยู่เด้เนาะ
หัวหน้าเป็นบ่าว
หัวหน้าวงเป็นบ่าว
หัวหน้ารูปรอ หัวหน้ารูปรอหัวหน้าเป็นบ่าว
เป็นบ่าวยังบ่มีแฟนซ้ำ ผู้น้อยๆออตอแอแตะ
ว่าท่านได้มีสู้มีแฟนดอก
อัน อายุ20กว่านี่แหละพี่น้องเป็นหัวหน้าวง
ครับอันนี้
ลูกวงหลายบันไดบัดน่ะ
สาว
สาวกว่าแม่นบ่
กว่า
ถ้ารวมนางรำก็ประมาณ40
ครับมันมีหลายถ้อยนะ คือว่าเขาเจ้าจ้างไปมื้อนี้มันรวมนางรำพร้อมดิ ค่าจ้างเขาเจ้าก็พันหมอลำคณะไงบุตรเนี่ย
พูดแล้วคนหลายขึ้นแม่นบ่
เนี่ย
เออ
ถามว่าเขาจ้างหลายปันใดลูกสนอกว่า
เออ
ซ้ำๆกันกับหมอลำซ้ำๆกันกับ อภินันท์น้อยดาวเหนือ
เออ ม่วนเด้ไอ้นี่ก็ม่วน
ที่ไปมื้อนี้
ม่วนเนาะ
ซ้ำๆกันเลย
เออ
มันก็ว่าคือพอเห็นเพิ่นว่าไทยกันดีมีความมีควายเจ็กโต
อัน ข้อยอยากมา อยากมา แม่หนูก็ไลน์มาหาอยู่โอ๊ยแม่หนูก็หนูก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อหนูบ่ได้ไปอันหนูยาก อันเทิงข้อยก็ งานข้อยก็เพิ่มมา ข้อยก็เลยบ่ค่อยได้มา
เขาก็มันใกล้สิตัดงบเลยใหญ่
มันว่าหันมันปิดงบ
มึงจะไปเที่ยวไป
สิ้นปีบ่ไป
ที่
มีแต่สิไปเที่ยวส่วนตัวแหล้ว
มู่เพิ่นไปบ่
บ่ไป
ที่
<laughs>
เจ้าจะไงเจ้าปีใหม่เนี่ยมึงเจ้าไปไส
บ่ได้ไปไสแล้ว
ที่คอยมึงเจ้าบ่ต้องไปไส
เป็นหยัง
ทุกคนสิไปกับลูกตัว
เจ้าสิไปไส
ไปแล้วผู้ใดจ้างไปจะไปตามเพิ่นจ้างเหรอปีใหม่
<laughs> เอ้า ข้อยเห็นคิวงานหมู่เจ้า29 3 29กับหยังเกาะ
28
28
29
29
31
31
1
1
2
2อีก
2ฮะ
ไล่กันเลยแม่นบ่
2บ่ทันได้รู้จักบ่ทันได้คอนเฟิร์ม
ติ ข้อยเห็นในตารางอันเพจดอกว่า
ในตารางฝึก
แต่ว่าทางภูเขียวนี่จ้างดีเนาะ ทางภูเขียวนี่เพิ่นใจ
โอ้แต่ไปปะทะกับรถแห่มานี่ แต่ไปปะทะกับรถแห่มานี่โอ้ย ปะทะกันหลายเหลือเกินไปเมียงรถแห่
เออ เออ
ไปเมียงรถแห่ไปตีเมียงรถแห่
เออ
คักๆเลยแหละชัยภูมิอ่ะ
สู้เพิ่นบ่บัดเนี่ยสู้เพิ่นบ่บัดเนี่ย ใจขึ้นบ่
เพิ่นก็มามวนอยู่
เออ
ซุ่มรถแห่เพิ่นก็ไปทั้งรถแห่เพิ่นก็มาทั้งนี้
เออ เออ
ไป บ้านเอียง วัดช่อระกาน่ะนี่ วัดช่อระกา
อืม เออ
คือวัดเพิ่นน่ะ
เออ
โตเมียงชัยภูมิเลยเหรอจังหวัดชัยภูมิเลยเหรอ
เออหมู่เจ้าไปตีอยู่หั่นน่ะ
ครับงานเจ้าพ่อมูนี่
โอ
งาน้เจ้าพ่อพยันแลนี่
อืม
ไป รถแห่นี่โอ้ยผู้ข่าวว่าโชลุม
เออ
รถแห่นี่ สร้างนี่ก็วันฟาร์มสร้างกับบ่ปัด ยางเต็มหนทางอยู่วันงูควยกับบ่ปัด
โอ้ยดีเนาะพวกเจ้าได้ไปเห็นหลายหม้องเนาะ ต่างไปท่องไปเที่ยวนำเนาะ
เพิ่นจ้างไปใส่กับไป
เออ <laughs> ยามไปรถยังไดล่ะรถอันหกล้อ
รถหัวหน้าพาไปครับมีรถหกล้อ
เออม่วน ว่าซั่นเลยแม่นบ่
นั่งไปนำกันจังซั่นน่ะ
เอ้า มื้อวานมื้อก่อนนี่หนังที่เฮาไปแสดงกันมัน on air แล้วเด้
ที่
หมู่เจ้าพากันได้ไปเบิ่งไป
บ่ฮู้ฟ้าหยังเดียว
วันที่19ธันวาพี่น้องเอ้ยไอ้อ้วนเราได้ไปแสดงหนังได้กับตู้ข่อยแล้วน่ะ
โอ้โห
ข่อยว่าปิดเป็นความลับมาตั้งแต่พุ่นละข่อยหัวก็สิมาเฉลยนี่ละ
โอ้โห
หนังเรื่องนั้นขออนุญาตเว้าหน่อยเด้อจ้าพี่น้องหนังเรื่องผู้บ่าวนิกะ เพิ่นจ้างกัน
เออหนังเรื่องเมกะนั่นล่ะ
เพิ่นจ้างกันไทยผู้เวียงโฉมใหม่นี่ไปตีกลองฉากอั
ไปที่ของให้
นแต่งงานเนาะ ฉากแต่งงานของอันผู้สาวพระเอกคือไดบุ จ้ะข่อยก็บ่ได้ไปเบิ่งอยู่ทางวันนี้ล่ะ
เออ เท่าเสียงกับเท่า
ไอ้ดองแดงเตี่ย ซื้อแล้ว ไอ้เสียงกับไอ้
จากว่าซื้อว่าหยังว่าจะเท่าเสียงน่ะผู้นึงอ่ะ
นั่นล่ะ อันไอ้รอดเตี่ยผมจักแต่ไอ้รอดเนาะจ้ารอดจ้ารอด
เท่ารอดเท่าเสียง
เออ
เท่ารอดเท่าเสียงสองเท่านี่ล่ะ
เออ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ห้างมาไก่ไก่ผู้ขาไปล่ะ
เออไก่ทวน
ผู้ขาก็ตีของหันล่ะ
เออ
เพิ่นก็ถามว่าเป็นไดหมู่เจ้าใหญ่บ่ซั่นที่
เออ
บ่ทันใหญ่ปานใดดอกแต่ว่างบอนกินข้าวได้วางที่
<laughs>
ได้ว่าความนี้อยู่
เออ เออ
นี่ล่ะพระเอกอะรูปรอตัวน่ะ มีแต่คนรอ
เอาพี่น้อง คันหมู่เจ้าอยากเห็นตัวข่อยในหนังพวกเจ้าไปเบิ่งหนังเรื่องนั้นเด้อผู้บ่าวนิกะ ไปเบิ่งว่ามีสิมีตัวข่อยพอจากวีบ่
โอ้ย ผู้ข้าก็บ่เคยเห็นนั่น
<laughs>
ดาราจากเที่ยเนาะ
เออ
ผู้ข้าก็หาก็เห็นดารา
เออ
โอ้ดารานี่รออีหลีเนาะ
เอาเป็นตาฮักว่า
โอ้ วันบ่รอไปเป็นดารานั่นเนาะโอ้ยตาย
ไอ้ที่เป็นพระเอกหนังเรื่องอีหยัง1,700 ล้านนั่นไหมไอ้หยังเกาะไอ้ ซื้อหยังคือตาวัดซื้อแล้วซื้อหยังเกาะหนังนั้นในหนังซื้อหยังเกาะปักเสียงเตี่ย
จะรอดกับเสียง
เป็นบ่ เออนั่นแหละ
หนังสักปะเลย
สัปเหร่อนั่นแหม
โอ
นี่ล่ะ
้
ผู้งามผู้งามเนาะหน้าตาเราใสอ่องตองอยู่
เจ้ารูปรอตัวล่ะ
ผู้งาม
เป็นนะฮะ
อันเว้าดีๆ อันยายมุเจ้าท่าผมอยู่นี่เด้อบอกเฮาเนาะนั่งกินข้าวอยู่นั่นน่ะเอ้ยอันยายสิถ่ายอยู่นี่ล่ะยายสิถ่ายรูปน้ำซั่นว่าไอ้อุ้ยว่าน่ะดีใจหลายว่าเขาเอิ้นใส่
<laughs>
<laughs> นั่งถ่ายอยู่3 ชั่วโมงเขาก็ถ่ายบ่ได้แล้วทุกข่อยได้กลับบ้านก่อนเนาะ <laughs> นั่นล่ะเพิ่นก็ยากค้าถ่ายอยู่เนาะเพิ่นถ่ายหลายฉาก
ไปจังว่าไป
บ่ได้ว่ากันดอกเออ
ผู้ขาก็หัวก็เห็นดารานะผู้ขาว่าโอ้ดารานี่เอารอยอีหลีจนได้เป็นดาราตัวนี่ฉันบอกว่า
เออ อืมเราผู้งาม
ให้เราเห็นดารานะก็รอยอีหลีจะว่าได้เป็นดาราตัวนี่ฉันบอก
เออพี่น้องเป็นยังไงฟังตู้ข่อยเว้าอั่นเบียไป
<laughs>
<laughs> เป็นไดเนาะพี่น้อง
กระแสหัวควายทั้งอื่นเป็นเลยผู้ฟาร์มใหญ่ๆก็เป็นเลยผู้เดี๋ยวนี้
จาก นี้อัน
ผู้ขาก็บ่ได้นั่นดอกแต่ว่าเพิ่นก็โทรมาหาเรื่อยอยู่ดอกกับผู้อันนั้นก็ได้
จ้ะ จ้ะ
โทรมาหาเรื่อยอยู่จังไดกินจังไดเฮาก็น้องก็เมื่อเช้านี่น้องก็โทรมาหาอยู่
จ้ะ
อยากได้หมักกะลิง
โอ้
หมักกะลิง
เฮ็ดคือเก่าบ่นั่นเนี่ยบอกพี่บอกน้องเฮาเนี่ย
เฮ็ดอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้เฮ็ด
จ้ะ
ช่วงนี้ก็เฮ็ดอยู่คือกันคือเก่าล่ะ
เอ้ามื้อนั้นข่อยไปเว้าสู่อาจารย์มหาลัยฟัง
ครับ
ว่าภูมิปัญญา ของนายคำแสงน่ะข่อยยกเจ้าเป็นตัวอย่างเด้อ
ครับ
อันข่อยว่าเฮ็ดขีดคอใส่บักกะลิงงัวควายนั่นแหม
ครับ
เออนั่นล่ะเราสนใจ
ครับ
อาจารย์ด็อกเตอร์เราสิมาหาเจ้าอยู่
ครับ
เราอยากรู้จักวิธีเฮ็ด
ครับ
เอาไปเป็นภูมิปัญญา
ครับ
เออให้นักศึกษาเพิ่นได้เรียนจังซี่แหม
ครับ
นั่นล่ะ
บ่ยากดอกครับมาก็บ่ได้ห่วงไว้ดอก
เออ
บอกทุก
<laughs> เอาเพราะว่าเป็นจังใดจ้ะเป็นตาสมมาพาควันไป <laughs> ว่าสิไปถ่ายอันควายของอันพ่ออวดตัวสันเดียมันอยู่หั่น
โอ
มันอยู่แดน้บ่เลาะๆนายายหม่อมมันไหม
ครับ
เพิ่นไปผูกหั่น
อืม
นั่นล่ะ เอาจักหน่อยสิไปเบิ่งรถอันนี้เพิ่นสิไปส่งทางบ้านโนนลังบ่สันเดียมันอยู่ไกล
ยังว่าดินบ้านไหนคนนี้เนี่ย
ฮะ บ่แม่นรถพ่อใหญ่ลูกพ่อใหญ่จวบบ่ฮึข้อยก็สงสัยอยู่ คือบ่เจ้าว่า
บ่รู้จัก
บ้านหัวไฟนี่แหม เดี๋ยวสิไปถามมึงก่อนอ้าวก็ตดก็อยู่ดีแท้แม่นั่นแหมควายแม่นั่นแหม
อยู่ดีผมล่ำมันไว้ตอนมันเป็นแม่โป
ติ <laughs> เออ เดี๋ยวนี้ควายดำแม่โป้น่ะซื้อหยังเดี๋ยวนี้
แม่โจ้คือเก่ามัน
อ๋อแม่โจ้ยังอยู่
แม่โจ้ยังครับบ่ขายดอก
ติบัดนี้ควายดอนที่เป็นแม่โป้นี่ควายซื้อแม่หยัง
แม่เนี่ยอีข้าวต้ม
อ๋อยังอยู่เนาะ
ยัง อีปุ๋ยก็ยัง
เออ
นอกนั้นมีแต่ควายลูกคอกเบิด
เออควายลูกคอกยังตัวใดเนี่ยบัดเนี่ยเว้าซื้อให้ฟังแหน่
ลูกคอกก็ยังอีคูนแน่ อีบุญหลายแน่
อืม
ยังอีคูนอีบุญหลายนี่ล่ะ
เออ
นอกจากนั้นก็บ่มีซื้อ
เออ
บ่มีซื้อดอกซุ้มนึงก็บักนี่ล่ะบักขาวผ่องนี่เลย
จ้ะ
นี่ขาวผ่องนี่
ดำยังจากโตควายดำ
ควายดำยังอยู่6-7 ตัวนี่มั้งควายดำ
ควายดอนเด้อบัดเนี่ย
เป็น10นะครับ
ติโอ้ เอกลักษณ์นี่คือเน้น ดอนหลายกว่าหมู่ <laughs> เพราะว่ามาควายดอน
โอ้ผมก็เลี้ยง
<laughs>
มันควายดอนเนี่ยมันอยู่กับผมมา
เอาผู้ใดเลี้ยงงัวให้เจ้า
ว่าผมล่ามไม่หันครับจากนั้นผมจะไปหาหญ้า
จักตัว
สี่
โอ้อยู่หันมีแต่งัวเตะ
ครับมีจังหวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา
อืม
นวดนวดมานี่นวด
<laughs>
อีนวด มานี่มาพี่มาใกล้ๆพ่อ
มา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 
นวด นอนลงนอนลง
<laughs>
นอนลงมาพี่มาพี่
เอา
อีหนวด
นวดไปหาพ่ออ้วนเร็ว
อีตัดออกอยู่หนวดนี่หนวดไหล
เอื้อ เอื้อ
หัวมานี่หนวด
ไปหาพ่ออ้วนไปหาพ่ออ้วน
เร็ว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 แน่แน่แน่จะไปใกล้ไม่แหลม
มาเจ้าติ มาเจ้าติ
มาตะรถ
ไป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 
หนวดหนวดมานี่
ไปไปไปหนวด ไปหาพ่ออ้วนเอาเร็ว
อีหนวด
เอาพี่น้องจ้าเมื่อนี้กะ ต่างคิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะก็มายามน้องซ้ายสุดรักสุดเลิฟจ้าไอ้อ้วนควายดอนพระเอกของช่อง
ครับ
<laughs> เอามื่อนี้ความสุขสบายจึงมีแก่พี่กับน้องสุผุสุคนนะจ้าหากคิดฮอดคิดถึงกะคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้จ้าเอามื่อนี้กะ
ครับผม
เอาอยู่ดีมีแฮงน้อยอ้วนเนาะ
ครับผม
แล้วก็ส่งความสุข
ครับผม
ส่งท้ายปีเก่าน้อยอ้วนเนาะ
ครับขอให้มีความสุขครับปีใหม่อย่าไข่อย่าเก็บอย่าจน
จ้า
ให้ร่ำร่ำรวยรวยครับผู้ใดก็ได้
จ้า
ครับ
เอาสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เอา
เอาไปแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว มามามานี่มา มัน พอ ถึงลูกยังกะทิกูที่มึง